แต่ไปเลย กับดักปลาภาษากะเหรี่ยงเรียกว่า
เบอร์
เบอร์ เอาลุงจะได้โอเค ผมเป็นยูทูบเบอร์ลุง
<laughs>
แต่ว่าก็สู้นะ ได้เงินไม่เยอะแต่ก็สู้
เป็นทรายนะ เขาก็เรียกทราย
ใส่มีอ่ะ
ไม่ละเบอร์
เบอร์ไหนบอก
<laughs> ดูก็ทรายดิ
วันนี้ผมปล่อยความรู้ไม่ต้องรู้เลยแกลบลุงอันเนี้ย
น่ะเออทรายทรายดักปลา
ใส่ดักปลา
เออ ทรายดักปลา
ใส่ดักปลา
เออนี่เขา
โอ้โห ดู
ไม่มีใครสอนได้หรอกไอ้ปัจจุบันนี่นะ
เดี๋ยวนะครับ อะไรนะ
ไอ้ปัจจุบันนี้ไม่มีใครสอนได้
คือไม่มีใครทำไม่มีใครทำได้
อืม
แล้วก็พ่อใหญ่
พ่อใหญ่นี่มันก็ ชำนาญอ่ะ
ชำนาญ
เออชำนาญ ก็สอนได้
ไม่ได้มัวพ่อใหญ่มาเลยเนี่ยแต่ตาเป็นตาเป็นตาตาตาเป็นเดียว แกเราไม่เลยมันได้ แต่เลยไม่ได้ตาเป็นเดียววิเลยอะ มาแต่ละเนี่ย
<laughs>
Kali ya. Balik keluar sekali.
อันนี้เป็นวิถีวัฒนธรรมเก่าๆนะครับปัจจุบันไม่ค่อยมีให้เห็นแล้ว
อ่า
แล้วก็ โปรดรับชมด้วยความบันเทิงนะผมนี่คือการสร้างความบันเทิงแล้วก็เป็นสิ่งที่ หาดูยาก แล้วก็น้อยคนที่จะ ยิ่งนับวันก็เริ่มจะจางหายเด็กรุ่นใหม่ทำไม่ค่อยเป็นนะครับ ผมว่าผมว่าทำไม่เป็นเลยไม่ใช่ไม่ไม่เป็นแหละทำไม่เป็นเลยแหละผมว่านะ
อ่ะ ไม่เป็นเหรอ
ใช่ไหมลุงใช่ไหมอ่ะยืนยันได้ยืนยันได้ยกนิ้วเลย
ใช่ใช่เออ เออ
ทำไม่เป็นใช่ไหมผมผมก็ว่างั้นนะ
ตอนนี้เนี่ย เนี่ยคนคนเฒ่าคนนี้มันสั่นได้ แต่
โอเค
ขนาดเราเนี่ยสั่นไม่ได้หรอก
เคเคเคครับผม